สวัสดีครับ ตอนนี้พามาทำช่องกินอาหารวัวด้วยกันนะครับ นี่ผมมีแบบมาให้ดูด้วยนะครับ ต้องขอบคุณพี่สุรชัยเปรมฤดีสนิทนะครับ ที่ผมได้สอบถามแบบช่องกินอาหารวัว พี่เขาก็ตอบมาให้นะครับ เขียนรายละเอียดให้ด้วย ซึ่งเดิมคอกที่อยู่บ้านนะครับ ผมทำไว้เป็นช่องละ 80 เซน เขียนแบบไว้เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยแต่ว่าช่างทำให้ผมช่องละ 1 เมตรนะครับ ทีนี้มันกว้างเกินไปทีนี้โอเค วันนี้เราได้แบบเราก็จะมาปรับปรุงคอกวัวนะครับ เดิมคอกนี้นะครับ ผมทำเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ โล่งๆ แล้วก็ใช้เหล็ก2เส้นกั้นด้านหน้านะครับ เพื่อไม่ให้วัวมุดออก ถามว่ามันกันวัวได้ไหมกันได้นะครับ แต่ว่ามันมีปัญหานะครับ คือ วัวที่ตัวเล็กนะครับ ที่สูงแล้วก็ไม่ชนคานตัวเนี้ย เวลากินอาหารเนี้ยมีวัวตัวใหญ่มาชนเสร็จแล้วมันตกไปในรางอาหารนะครับ ตกไปในรางอาหาร คือมันกันวัวเล็กออกช่องด้านหน้าได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าเกิดปัญหาวัวมาชนวัวใหญ่ชนวัวเล็กตกลงไปในรางอาหาร แล้วก็มีเคสล่าสุดแต่มันก็ออกได้นะครับ แต่ล่าสุดที่มันมีคือวัวท้องนะครับ เหลืออีกประมาณ1 เดือนจะคลอดนะครับ โดนชนตกเข้าไปในรางอาหาร ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นผมมาให้อาหารพอดี ผมต้องเอาเครื่องเชื่อมนะครับ มาตัดออก นะครับให้วัวถึงวัวจะลุกขึ้นได้แล้วออกจากได้ดีโชคดีวัวคือวัวไม่แท้งนะครับ วันนี้ก็จะ พาทำนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนๆลองผิดลองถูกก็แบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เริ่มจากความ กว้างก่อนครับความกว้างนะครับ จุด A ไปหาจุด B นะครับ 40 เซนใน 40 เซนแบ่งออกเป็น 18 เซนติเมตรนะครับ 18 เซนติเมตรแล้วก็ 22 เซนติเมตรรวมกันเป็น 40 18 เซนติเมตรตรงนี้นะครับ เพื่อจะทำเป็นรูป เป็นติ่งนะครับ ขึ้นมาเป็นแบบเนี้ยโค้งๆมาใส่ตรงนี้นะครับ ส่วน 22 เมตร 22 เซนเนี่ยจะเป็นช่องที่วัวเอาหัวเข้าไปกินอาหารนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นกันเอาไว้กันวัวไม่ให้มุดออกนะครับ เสร็จแล้ว ติ่งสามารถ ติ่งไอ้22 เซนเนี่ยจะเอาสูงขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ ผมจะเอาสูงขึ้นไป 30 เซน ต้องมันภาพไม่ค่อยชัดนะครับ มันย้อนแสง 30 เซนนะครับ ในแบบมันจะเป็น 52 เซนนะ เพราะว่าช่องเสาตัวนี้ของเขาสูง 90 เซนแต่ของผมสูงแค่ 70 เซนผมก็เลย ของเขา 90 เซนนะครับของพี่สุรชัย 90 เซนก็จะสูงขึ้นมา 52 เซนก็จะเหลือประมาณ 40 ผมก็เลยจะเอาช่องที่หัวมุดเข้าไปเนี่ย40 เซนของผมก็จะเหลืออยู่แค่ 30 เซนนะครับ เสร็จแล้วความสูงนะครับรางอาหารผมจากพื้นปูนถึงขอบปูนขอบเนี้ยนะครับ50 เซน50 เซนบวก 70 เซนของผมมันก็จะสูง 120 เซนนะครับ ถ้าแบบปกติก็ประมาณ 50 บวก 90 ผมแนะนำให้ทำ 90 เลยสูง 90 เซนนะครับ <coughs> นะครับนี่ 70 เซนสูง 70 เซน มันย้อนแสงนะครับต้องขออภัยด้วย แล้วก็ ช่องนี้นะครับช่อง A หาช่อง B เนี่ยเสา A หาเสา B 40 เซนนะครับ นะครับส่วนความสูงเนี่ยไปหาเนี่ยนะครับสูง 70 เซนนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ดูตามแบบนะครับที่ผม โชว์ให้ดูนะครับ ทีนี้ในการเชื่อมนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆบากหัวนิดนึงบากปลายนิดนึงนะครับ นี่ครับ ถ้า แบบนี้นะครับไม่บากปลายเวลาไปเชื่อมมันจะเชื่อมไม่เข้ารูปแบบนี้นะครับ มันจะเชื่อมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่ครับถ้าไม่บาก ชัดไหม ถ้าไม่บากนะครับตรงเนี้ยมันจะเชื่อมไม่ได้มันจะห่างนะครับ มันจะห่างต้องใช้ค้อนทุบเยอะนะครับหรือไม่ก็ทำหาเหล็กเส้นมาใส่ตรงนี้เพื่อจะเชื่อมได้ มันจะเชื่อมได้เฉพาะริมๆนะครับอันนั้นก็ใช้ลูกหมูบากไปนิดนึงนะครับบากไปนิดนึงก็เข้ารูปแล้วนะครับ ครับเดี๋ยว พอเราบากไปนะครับมันก็จะเข้ารูปนิดนึงนะโค้งนิดนึง ผมก็อาจจะบากไม่สวยนะมันห่างๆอย่างเงี้ยก็ใช้ค้อนทุบเข้าไปนะครับ นะเราก็ใช้ค้อนทุบเข้าไปมันก็ชิดแล้วก็เชื่อมได้ลวด 2.6 มิลก็เชื่อมได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็เชื่อมเข้าไปนะครับ มันก็จะดูสวยหน่อยนะครับ เราไม่ใช่ช่างมืออาชีพรอยสะเก็ดเชื่อมก็จะ <laughs> ไม่ใช่เกล็ดปลาหน่อยนะครับขอให้มันเชื่อมอยู่นะครับ ขอให้มันเชื่อมอยู่ก็แล้วกันมันจะเข้ารูปแบบนี้ครับเนี่ยเชื่อมเข้าไป เชื่อมแต้มๆข้างๆแล้วก็ใช้ค้อนทุบๆมันก็จะมีพื้นที่ห่าง ไม่มากนะครับก็สามารถใช้ลวด 2.6 มิลเชื่อมเข้าไปได้ ถ้าเราไม่บากหัวมันก็จะไม่เข้าร่องบากไปนิดนึงครับ ถ้าความ ช่องมัน 70นะครับก็เผื่อสัก2 เซนนะครับ2 เซนบากลงมาฝั่งละ1 เซนนะครับมันก็จะเชื่อมได้สวยละแล้วก็จะอยู่ดีด้วยนะครับ แล้วก็ทำงานก็ง่ายครับไม่ต้องมีใครมาจับแล้วก็เอาเข้าไปล็อกมันก็จะอยู่มันเลยนะครับอุปกรณ์เราก็มีนะครับลูกหมูตัวนึงนะครับ ก็ ก็ ดีวอลนะครับ ตัวนี้ก็ ลดราคา500ตอนนั้นก็ซื้อมาประมาณ1,200เราก็เชื่อมเครื่องเชื่อม อันนี้ก็หูกง120แอมป์แล้วก็ตัวเครื่องตัดไฟเบอร์ ตัว ตู้เชื่อมนะครับเป็น120แอมป์เต็มนะครับของหูกงมันไม่ชัดอีกละ นะครับถ้าเป็น200 250แอมป์พวกนั้นนะครับแอมป์ over ครับ ไม่เต็มนะครับเวลาปรับไฟต้องปรับเผื่อนะครับ อันนี้ปรับไฟเราไม่ต้องปรับเผื่อเลยนะครับลวด 2.6 มิลเนี่ยใช้65นะครับ55 60หรือจะ70 80ก็ได้แล้วแต่ความหนาของท่อด้วยนะครับถ้าบางก็ปรับลดหน่อยผมก็จะใช้อยู่ประมาณ60ถึง70 80เนี่ยครับขึ้นอยู่ กับความหนาของเหล็กด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำช่องแล้วต่อไปผมก็จะทำติ่งเดี๋ยวผมหาวิธีดัดเหล็กก่อนนะครับก็จะซื้อนะครับแป๊บตัวเล็กประมาณ1นิ้วนะครับ1นิ้วแมวก็จะมาดัดใส่ตรงนี้นะครับเพื่อจะกันวัว ไซส์ขนาดนี้วัวใหญ่มันไม่ออกนะครับผมตอนนี้ วัวใหญ่มันไม่ออกแต่จะเป็นวัวเล็กนะครับวัวเล็กมันลอดไปมาได้พอมันลอดพอ มันตัวใหญ่ขึ้นมันก็ติดตูดมันก็ออกไม่ได้แล้วนะครับ ช่องกินอาหารแต่ละแบบมันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันนะครับแต่ว่า ช่องแบบนี้แหละ นะครับช่องแบบนี้แล้วก็มีติ่งมานี่แหละผมว่าน่าจะโอที่สุดแล้วถ้าเป็นช่องโล่งๆมันก็ต้องทำเตี้ยหน่อยถ้าทำสูง ตะโหนกวัวไม่ชนครับโอกาสวัวมันชนกันแล้วเราก็เด็นเข้าไปในร่องของผมเคยเป็นแล้วมันอยู่ไปนอนในร่องเลยนะครับ ก็เกิดปัญหาได้นะครับ ก็ผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะที่กำลังจะทำคอกวัวทำช่องกินอาหารนะครับ ก็ดูแบบในคลิปที่ผมดูที่ลงให้ดูนะครับแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้เอานะครับ ช่องที่เหลือ ช่องที่จะให้วัวมุดเข้าไปกินอาหารเนี่ยอย่าให้กว้างนะครับ แม้แต่25เซนเนี่ย25เซน เหลือ25เซนวัวเล็กก็ยังมุดออกได้นะครับผมว่าประมาณ20 22ไม่เกิน25กำลังดีนะครับ30ใหญ่ไปนะครับ ส่วนช่องกินอาหารกับช่องที่เราจะทำตัว L มาอย่างเงี้ย ตัว L ให้มันเล็กนะครับถ้าตัว L ถ้าตัวนี้มันใหญ่ไปวัวเล็กนะครับอาจจะเอาหัวมุดเข้าไปได้นะครับ ก็ทำให้มันเล็กนะครับประมาณ18 19 20เซนประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ผมก่อนจะทำคอกวัวเนี่ยผมหา หาแบบนี้ยากนะครับ จะไปชมฟาร์มแล้วเอาตลับเมตรไปวัดของเขาก็เกรงใจนะครับ ก็โชคดีหน่อยพี่สุรชัยเปรมฤดีสนิทนะครับ ก็ให้ความอนุเคราะห์มาต้องขอบคุณพี่มากๆนะครับ ผมก็ทำคอกวัวมา2คอกแล้วก็ลองผิดลองถูกนะครับ ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเอาไปลองผิดลองถูกก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปลองนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ